และวันนี้รายการ Thailand Morning Call อย่างที่สัญญากันไว้ครับ เราจะให้แคนดิเดตผู้ว่าหมายเลข 3 คุณสกลธีขอเรียกว่าสกลตรีกันแล้วกันนะครับ มาตอบคำถามที่
ครับผม
ผู้ฟังของเรา Groupies ของเราได้ฝากไว้มากมายเลยนะครับ
ครับ
นี่สัปดาห์สุดท้ายแล้วครับ คุณจ้ำเหนื่อยไหมครับ
ครับผม ก็เหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าก็เต็มที่ฮะเพราะว่าลุยกันมาผมลุยตั้งแต่วันที่7มีนานี่ก็น่าจะสัก70วันแล้วมั้งครับ
ครับ
ก็ลุยกันทุกวันเลยครับผม
ครับครับก็เห็นรูปแบบการหาเสียงหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งดีเบต มีทั้งปราศัย ผมเนี่ยเลือกผู้ว่ามาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังเห็นวิธีการหาเสียงแบบเดิมๆ คือป้ายเกะกะเอยรถที่แบบว่าใช้เครื่องกระจายเสียงหนวกหูบ้างเอยเนี่ยถามจริงๆครับ
ครับ
มันได้ผลจริงๆเหรอฮะวิธีการใช้วิธีการแบบเดิมแบบนี้ฮะ
ครับคือต้องเรียนพี่วีกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า สมัยนี้ผมว่าในเรื่องโซเชียลมันก็มาทดแทนเยอะนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไอ้รูปแบบดั้งเดิมแบบป้ายเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ของเหมือนกับเข้าสู่โหมดเลือกตั้งซึ่งผมคิดว่า
ครับ อืม
คนกรุงเทพบางส่วนก็ยังชินแบบนั้นอยู่นะครับเพราะว่าเป็นสภาพที่ว่าถึงแม้จะใช้โซเชียลเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยบางครั้งมันเจาะไปไม่ถึงบางกลุ่มที่เขาอาจจะไม่ได้เสพสื่อโซเชียลมากนักนะครับ
อืม อืม
ก็จริงๆผมว่าทุกอย่างมันต้องผสมผสานกันแต่ว่าในสมัยนี้ในส่วนเรื่องป้ายเนี่ยก็อาจจะมีแต่มันลดน้อยลงกว่าสมัยก่อนเยอะครับ
ครับครับเดี๋ยวจะไปที่คำถามของผู้ฟังผู้ชมรายการของเรานะครับจ้ำครับแต่ถามนิดนึงครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในรายการผมเองผมพูดเรื่องของการที่มีคนออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของ strategic vote กันเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนเขาก็คง
ใช่ครับ
หมายถึงจ้ำกับอีกคนหนึ่งนั่นแหละครับทีนี้จ้ำรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ตัวเองตกมาอยู่ในสมการแบบนี้ครับ
ครับ ครับคือมันไม่เหนือความคาดหมายนะครับพี่วีเพราะว่าปกติทุกครั้งถ้าสังเกตเวลาเราเลือกตั้งผู้ว่ามาหลายครั้งเนี่ยมันก็จะมีแค่ตัวแทนประมาณเต็มที่2คนนะครับจาก2ข้างแฟนคลับใช่ไหมฮะที่จะเลือกกันเพราะนั้นมันตัดสินใจไม่ยากแต่ว่าคราวนี้เนี่ยฝั่งที่เป็นฐานคะแนนหนึ่งเนี่ยมันมี
อืม
3-4 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคิดไม่ได้แล้วครับว่ามันถ้าอยากจะชนะเป็นที่หนึ่งแน่นอนเนี่ยมันก็ต้องมีการ
อืม
strategic vote หรือการเทคะแนนให้กัน
อืม
ซึ่งมันไม่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดแต่ว่าปัญหาคือว่าจะเทให้ใครและเอาอะไรมาวัดว่าคนไหนที่มีคะแนนนำเพราะว่าผมว่าโพลเนี่ยมันไม่สามารถฟังได้พี่วีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโพลมันทำอะไรยังไงเพราะคนเวลาทำโพลมันแค่พันกว่าคนแต่คนเลือกจริงๆมัน4ล้านกว่าใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาโพลมันก็ไม่ละเอียดนะแล้วบางทีคนเขาตอบโพลก็ไม่ได้ตอบความจริงเพราะผมคิดว่าในการที่จะขอให้ strategic vote เนี่ยผมว่าถ้าจะเอาอะไรมาวัดมันยากมากๆฮะแต่ว่ายอมรับว่าได้ยินเยอะช่วงนี้ครับ
อืม ครับผมงั้น ทำไมคนที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยถึงควรจะเทคะแนนให้กับจ้ำครับ
ได้ครับโค้งสุดท้ายนี่ผมพูดในหลายเวทีดีเบตรวมกระทั่งในเวทีปราศัยนะครับมันก็มีประมาณ 3-4 ข้อที่ผมคิดว่า ทำไมผู้ว่าถึงต้องชื่อสกลธีนะครับ
อืม
ข้อหนึ่งก็คือว่า งานกรุงเทพครับมันเป็นงานจุกจิกนะครับแล้วมันต้องใช้พลังเยอะในการลงพื้นที่ไปเจอประชาชนและบางอย่างเนี่ยมันต้องลงพื้นที่อย่างทันท่วงทีผมคิดว่าคนที่อายุน้อยเนี่ยจะได้เปรียบถ้าถามผมนะในการที่ผมเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยด้วยผมวัย
อืม
44 ผมว่าเป็นช่วงพีคที่สุดในการทำงานของผู้ชายเราอันนี้คือเรื่องที่1นะครับ
อืม ครับ
เรื่องที่2คือเมื่อสักครู่ได้เรียนแล้วคือเรื่องประสบการณ์
อืม
ที่ผมว่าผู้สมัครหลายท่านเนี่ยคุณสมบัติดีจริงๆแต่ว่าอาจจะไม่เคยบริหารผมเคยเป็นรองผู้ว่ามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เห็นปัญหาเห็นหลายๆอย่างที่มันน่าจะแก้ได้แล้วก็วิธีในการแก้เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นแค่รองเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของผมเนี่ยมันก็มีจำกัดใช่ไหมอำนาจมันไม่เต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ก็เลยเก็บรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อที่จะ มาได้ใช้ถ้าเกิดมีโอกาสเป็นผู้ว่าอันนี้ข้อที่2นะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่3เนี่ยครั้งนี้ผมเป็นผู้ว่าผู้สมัครคนเดียวที่เสนอแนวทางที่เรียกว่าผู้ว่าต้องหาเงินได้ใช้เงินเป็นแล้วก็กระจายงบไปยังเขตต่างๆได้อย่างเท่าเทียมเพราะที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันที่หาเสียงกันไม่มีผู้ว่าผู้สมัครท่านไหนนะครับที่จะหาเสียงว่าจะหาเงินเพิ่มให้กทม ที่ผมเรียนอย่างนี้เพราะว่ากทมงบเราเนี่ยปีหนึ่งมี 80,000 มันดูเยอะจริงแต่ว่าพอหักค่าเงินเดือนหักค่าหนี้ที่ผู้ว่าเก่าๆสะสมแล้วก็รายละเอียดต่างๆมันเหลือแค่ 20,000 กว่าครับ
ครับ
แล้วก็พอในช่วงโควิดเนี่ย2ปีที่ผ่านมามันเหลือแค่ 10,000 กว่าดังนั้นถ้าเรารองบจากรัฐบาลอุดหนุนอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าหลายๆอย่างในกรุงเทพเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขให้ได้ภายใน4ปีของเทอมครับมันก็คงดูได้แค่งานรูทีนหรืองานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
<coughs> ผมคิดว่าผู้ว่าต้องหาเงินเพิ่มแล้วซึ่งโมเดลในการหาเงินเพิ่มของผมก็มีอยู่ 2-3 อันนะครับอย่างแรกก็คือว่าในเรื่องของการจัดการขยะที่กทมเราเสียไปปีละ 5,000 7,000 ล้านทุกปีผมก็สามารถผมจะแนวคิดผมคือให้เอกชนเข้ามาทำให้เราเนี่ยเสียเงินตรงนั้นน้อยลงเอาขยะไปขายได้มากขึ้นนะครับการหนึ่งคือเรื่องของ City Tax หรือเป็นภาษีโรงแรมครับที่ต่างประเทศเขาเก็บกันแล้วเก็บกัน
อืม
5% 8% ของเราไม่ต้องเก็บเยอะเราเก็บ100 เดียวนักท่องเที่ยวเราปกติเราพีคๆนี่ 40-50 ล้านคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยในส่วน2ส่วนนี้ก็จะได้เงินมาหลายพันอันนี้คือเรื่องหาเงิน ส่วนใช้เงินเป็นเนี่ย คือผมคิดว่าผมจะเป็นผู้ว่าที่ ไม่ได้ทุ่มไปกับอะไรเยอะแยะมากมายโครงการหนึ่ง 2-3 พันล้านคือผมอยากจะกระจายงบเพราะว่าจากการที่ผมลงหาเสียงเนี่ยผมเห็นเลยว่าหลายๆเขตเนี่ยมันยังพัฒนาไปได้ไม่เท่าเทียมกับพื้นที่ชั้นในเพราะว่ามันมีการใช้งบที่กระจุกตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้ว่าสกลธีก็จะกระจายงบ
อืม ครับ อืม
ส่วนข้อสุดท้ายครับผมว่าสำคัญคือผมเป็นผู้ว่าที่ลงในนามอิสระนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ต้องตอบแทนใครไม่ต้องตอบแทนพรรคไม่มีโควต้าของพรรคที่จะมาส่งมาเป็นทีมของผมเพราะฉะนั้นคนที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ผมก็ตอบแทนเฉพาะคนกรุงเทพเท่านั้น
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มันก็มีคนพูดว่าจะทำงานไหวหรือไม่มีสกผมเรียนอย่างนี้เลยครับว่าถ้าผู้ว่าชื่อสกลธีนะแล้วเราเสนออะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและโปร่งใสเนี่ยสกต่อให้อยู่พรรคไหนก็ตามเนี่ยทุกคนก็ต้องเอาด้วยไม่มีใครที่จะขวางความเจริญให้กับกรุงเทพครับ
อืม ครับครับทีนี้ ผมติดใจข้อสุดท้ายที่บอกว่าเรื่องอิสระนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องตอบแทนใครเพราะว่าก่อนหน้าที่จะประกาศลงสมัครเนี่ยก็มีข่าวว่าเข้าทำเนียบไปหานายกใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับ
Association กับพลังประชารัฐก็ดีความเป็นกปปสมาก่อนก็ดีมีลุงกำนันออกมาสนับสนุนก็ดีให้เลือกคุณสกลธีนะครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมันจะอิสระจริงเหรอครับ
ครับ ครับก็อย่างลุงกำนันสุเทพเนี่ยคือถ้าท่านไม่เชียร์ผมถือว่าแปลกเพราะว่าท่านก็เป็นเหมือน mentor ผมที่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เอ็นดูผมเหมือนลูกหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านเชียร์นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
ส่วนในนามพรรคเนี่ยเรียนพี่วีอย่างเงี้ยว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ซับซ้อนนะคือถ้าผมคิดจะลงในนามพรรคเนี่ยผมก็คงลงแต่แรกแล้วนะครับ
อืม
ก็คือแต่ไม่ปฏิเสธนะว่าหลายๆคนที่อยู่พลังประชารัฐที่ลงสกครั้งนี้เนี่ยก็รู้จักกันมาทั้งนั้นเพราะว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่เป็นคนเซตในเรื่องของทีมงานกรุงเทพให้กับพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแต่ถามว่าทุกคนทั้ง50คนที่พลังประชารัฐส่งเนี่ยเขาเชียร์ผมหรือเปล่าก็คงไม่ก็คงมีบางคนที่เขาเชียร์ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความอิสระเนี่ยถึงเวลาผมว่ามันมีความชัดเจนอยู่แน่นอนครับผม
อืม อืม ครับแล้วที่พูดว่าตอนเป็นรองผู้ว่าทำไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วพอได้เป็นผู้ว่าเนี่ยมันจะทำได้ทุกอย่างจริงๆเหรอครับเพราะว่าอ่ะกรุงเทพมหานครเราก็รู้ใช่ไหมครับแล้วมันเป็นเรื่องของ
ครับ
bureaucracy มันเป็นเรื่องของหลายๆอย่างที่บางทีมันอธิบายตรงๆไม่ได้
ครับต้องเรียนก่อนว่า อำนาจของผู้ว่ากทมเนี่ยมีจำกัดนะพี่วีเพราะว่ามันไม่เหมือนแมร์หรือนายกเทศมนตรีของต่างประเทศที่เขาคุมทุกอย่างอย่างของเราเนี่ยตำรวจเราก็ไม่ได้คุมไฟฟ้าเราก็ไม่ได้คุมประปาเราก็ไม่ได้คุมถูกไหมฮะเพราะนั้นผู้ว่าก็จะทำอะไรได้บางอย่างตามอำนาจของผู้ว่าซึ่งอันนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะว่า
อืม อืม อืม
ผู้สมัครบางท่านก็อาจจะหาเสียงโอ้โหแบบเวอร์มากบางทีก็เกินอำนาจผู้ว่าอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งแต่ถามว่าถ้าเป็นรองเนี่ยผมเรียนเลยว่ารองผู้ว่ามันดูเหมือนใหญ่จริงนะครับแต่ตามโครงสร้างของกทมเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรที่มันสามารถอย่างเช่นยกย้ายราชการก็ไม่ได้อนุมัติงบประมาณก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เป็นคล้ายๆผู้ช่วยของผู้ว่าเท่านั้นเองคือจะทำงานได้เฉพาะที่ท่านผู้ว่ามอบหมายหรือว่าเป็นหน้างานที่เรากำกับดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างที่ผมอยากทำผมเรียนตามตรงเลยว่าสมัยผมเป็นรอง4ปีเนี่ยผมทำไม่ได้แล้วก็บางทีเสนอไปมันก็ไม่รับการตอบสนองที่มันเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเก็บหลายๆอย่างที่เป็นประสบการณ์เราคิดว่าน่าจะดีเอามาใช้ในครั้งนี้ครับ
อืม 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 ครับจริงๆสกลธีหรือจำเนี่ยมีทางเลือกนะครับคือจะเล่นการเมืองระดับประเทศก็ได้เพราะว่าก็เริ่มจากตรงนั้นมานะครับแล้วก็ทำไมถึงมาสนใจกทมครับมันเป็นการเอ๊ะ
ครับ ครับผมครับผม ครับ
ดีโมตตัวเองไหมหรือว่ายังไงฮะในเมื่อคนก็พูดตลอดเวลาว่ากทมกับการเมืองระดับประเทศนี่มันแยกกันไม่ออกมันเรื่องเดียวกัน
ครับ ต้องเรียน ครับ ใช่ครับมันค่อนข้างต่างกันนะพี่คือผมอยู่ในวงการการเมืองกรุงเทพมา16ปีนะครับสสเขตผมก็เป็นมาแล้วนะฮะรองผู้ว่าเป็นมาแล้วทีนี้มันจะต่างกันคือตอนเป็นสสเนี่ย ก็จะหนักไปทางเรื่องของผ่านกฎหมายแก้กฎหมายในสภาเพื่อประโยชน์ของประชาชนใช่ไหมฮะแต่พอมันเป็นรองผู้ว่าเนี่ยมันเหมือนการที่ลงมาแก้ไขความเดือดร้อนที่มันชัดเจนนะผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนผมเป็นสสเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านแจ้งความเดือดร้อนมาอยากจะได้ลูกระนาดสัก 2-3 จุดในหมู่บ้านเพราะรถมันวิ่งเร็ว
อืม
ผมประสานมาเกือบ4 ปียังไม่เกิดพี่วีเชื่อไหมแต่ว่าพอผมเป็นรองผู้ว่าเนี่ยผมสั่งการไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป2 วัน 3 วันเสร็จเลยทำได้เลยอันนี้มันคือความแตกต่างเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยมันเหมือนกับเราได้
อืมอืม
ลุยตรงกับทางพี่น้องประชาชนแล้วเราได้แก้ไขปัญหาให้เขาได้เลยซึ่งผมก็สนุกเพราะว่าผมเองเนี่ยด้วยความที่เราเป็นพื้นฐานสสเขตทำให้เราเนี่ยชอบลงพื้นที่เพราะนั้นเนี่ยพอลงปุ๊บแล้วมันมีอาวุธติดมือทำให้มันแก้ปัญหาได้เลยเนี่ยมันก็สนุกสำหรับคนที่ชอบลงอันนี้ทำให้ผมถูกจริตกับทางท้องถิ่นมากกว่าระดับชาติแต่ว่าระดับชาติก็ยังอยู่ในหัวสนใจนะฮะสักวันหนึ่งก็คงต้องกลับไปครับ
ครับครับมาที่คำถามนะครับด้วยเวลาที่เรามีอยู่จำกัดนะครับผมจะอ่าน
ครับ ครับ
verbatim อ่านแบบว่าคำพูดที่เขาพิมพ์มาเลยนะฮะแล้วก็ลงชื่อกันไว้ด้วยนะครับท่านแรกนะครับจากประสบการณ์การทำงานในฐานะรองผู้ว่ากทมเนี่ยคุณสกลธีมองว่าปัญหา
ได้ครับ
corruption ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุปูพื้นที่ไม่มีมาตรฐานไฟส่องสว่าง LED ที่ดับดับติดติดเงินใต้โต๊ะที่ต้องจ่ายเบี้ยใบ้รายทางเพื่อความสะดวกในการขอใช้บริการและอื่นๆจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่และต้องทำอย่างไรนะครับนี่จากกฤษวสุธานเลขที่2ห้องป5ชโรงเรียนเซนคระเบียนเป็นเพื่อนเหรอฮะเนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นเพื่อนผมสมัยเซ็นทะเบียนกริด
<laughs>
<laughs> นึกออกแล้ว <laughs> ครับครับ
ผมต้องทวนคำถามไหมจำได้ใช่ไหมคำถาม
ครับได้ครับได้ครับก็ผมเรียนพี่วีอย่างนี้ครับคอร์รัปชันเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานทุกหน่วยที่มีการขออนุญาตเนี่ยมันมีแน่อยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่าไอ้การขออนุญาตพอมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเกิดช่องว่างแน่นอนนะครับทีนี้ถ้าเป็นผู้ว่าชื่อสกลธีเนี่ยผมจะเอาทุกอย่างมาเข้าระบบให้หมดนะครับเพราะปัญหาของการคอร์รัปชันในเรื่องการขออนุญาตที่เป็น
corruption อืม
pain point ของคนกรุงเทพผมทุกคนก็เคยเจอแน่ๆก็คือการดึงเรื่องเอาไว้นะครับคือถ้าเป็นยุคของผมเนี่ยจะเป็นระบบรับเรื่องที่เป็น เอามาขึ้นเป็นในแพลตฟอร์มในดิจิทัลเลยว่าถ้าคนกรุงเทพเขาจะอนุญาตขออนุญาตอะไรเนี่ยเวลามาต้องรับไปก่อนเลยเพราะปัญหาขั้นแรกคือเวลามาแล้วไม่รับ นี่คือตีไปตีมานี่คือรับไปก่อนแล้วก็ต้องแจ้งเขาภายใน30วันแล้วจะมี step เหมือนเวลาเราซื้อของหรือส่งของ FedEx เนี่ยถูกไหมฮะมันจะบอกเลยว่าช่วงนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนไหนคือถ้าเราตรงนั้นเนี่ยโปร่งใสเนี่ยผมคิดว่าแก้ระดับหนึ่งส่วนอีกอันนึงในการขออนุญาตเนี่ยผมคิดว่ามันต้องแยกให้ออกว่าคนรับเรื่องคนขออนุญาตเป็นคนละคนกันเพราะบางทีถ้ามันเป็นคนเดียวกันทั้งกระบวนการเนี่ยมันทำให้เกิดการดึงเชงดึงเรื่องไว้ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการขออนุญาตนะครับทีนี้อีกอันนึงที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือในเรื่องส่วยของกทม
อ่า
อย่างเรื่องเทศกิจแผงลอยอย่างเงี้ยผมว่าปัญหาคือว่ามันมีคนอยากขายมากกว่าพื้นที่ขายเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคของผมถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยจุดทำการค้าเนี่ยผมต้องพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยที่ไม่เดือดร้อนคนเดินเท้ากับการใช้รถใช้ถนนนะครับ
อืม อืม
คือเราพอทำตรงนั้นได้แล้วเนี่ยแล้วเราก็เข้มงวดกวดขันเลยว่าจุดไหนที่ไม่ได้ทำการค้าถ้าปล่อยให้มีการขายเนี่ยถือว่าคุณสอบในทางทุจริตแล้วทีนี้สมัยผมเป็นรองผู้ว่าเนี่ยผมเรียนพี่วีตรงๆเลยผมไม่สามารถยกย้ายข้าราชการได้เลยสักคนเพราะว่าตามโครงสร้างของกทมเนี่ยรองผู้ว่าไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจเต็มแน่นอนนะครับอันนี้ก็2เรื่องแล้วทีนี้เรื่องของสเปคเนี่ยผมคิดว่า
ครับ อืม
มันปัญหาคือมันอยู่ที่ราคากลางของทุกหน่วยงานที่อาจจะอยู่ที่กรมบัญชีกลางหรืออะไรก็ตามซึ่งเราต้องเข้าไปดูในส่วนนั้นแล้วก็มีการกำหนดราคาที่เหมาะสมเพราะบางครั้ง
ครับ
ตรงนั้นอาจจะเกินหน้าที่กทมนิดนึงเพราะว่ามันกำหนดที่กรมบัญชีกลางของกระทรวงการคลังไว้เลยว่าสเปคอย่างนั้นอย่างนี้เท่าไหร่ยังไงครับผม
ครับ มาที่ถ้าคุณสกลธีได้เป็นผู้ว่ากทมอยากให้วางท่อและลอกท่อในกทมใหม่หมดจะได้ไหมคะ
อ๋อครับ
งานใหญ่ไปไหมคะเพราะว่าตึกราบ้านช่องเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะแต่ท่อยังเท่าเดิมมันจึงเกิดน้ำท่วมแล้วแก้ไม่หายอยากถามว่าพอจะไปพิจารณาได้ไหมคะขอบคุณค่ะจากคุณเพ็ญพรครับผม
ได้ครับขอบคุณพี่เพ็ญพรนะฮะอันนี้เรียนพี่วีอย่างนี้ว่าปัญหาน้ำท่วมในกทมที่รอระบายหลักๆมีอยู่2อย่างนะครับ
ครับ
1คือสภาพภูมิศาสตร์ของกทมซึ่งเป็นแอ่งนะครับต้องเรียนตรงๆว่าถ้าไม่มีเขื่อน2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้เราแทบจะจมไปแล้วเพราะว่าไอ้ประมาณ 90% ของพื้นที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับข้อที่2คือระบบท่อ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ 8-90% เป็นระบบท่อแบบเก่าที่ทำมา 40-50 ปีแล้วซึ่งประมาณสัก 6,000 กิโลเมตรเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 60 เซนอันเนี้ยคือต่อให้น้ำฝนมันเป็นท่อเดิมเพราะนั้นที่น้ำฝนตกมาเกินที่ท่อรับได้เนี่ยยังไงก็ต้องรอระบายนะครับเพราะฉะนั้นในทางแก้ไขก็คือว่า1เราต้องอุดแนวฟันหลอของเขื่อนริมน้ำเจ้าพระยาเพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่น้ำท่วมกรุงเทพหนักๆปี 54 เพราะว่ามันไหลเข้ามาตามไอ้ฟันหลอเหล่านั้นซึ่งหลายที่เป็นที่เอกชน
อืม
ซึ่งต้องไปเจรจาแล้วก็ต้องทำเขื่อนเพราะว่าณปัจจุบันบางครั้งบางที่ยังเป็นกระสอบทรายเฉยๆยังไม่ใช่เขื่อนนะครับผมอันนี้ข้อ1 ข้อ2คือท่อที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้
ครับ
6,000 กิโลเมตรเนี่ยอันไหนเปลี่ยนได้ต้องเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยต้องเรียนพี่วีกับ พี่เพนว่ามันต้องใช้งบประมาณมหาศาลด้วย 6,000 กิโลเมตรต้องทยอยทำไปนะครับทีนี้บางจุดเนี่ยถึงแม้จะทำมีเงินทำก็ทำไม่ได้เพราะว่าไอ้ด้วยหน้าทางเท้ามันแคบมันไม่สามารถใส่ท่อใหญ่กว่านั้นได้แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ต้องใช้วิธีลอกท่อไปก่อนหรือใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เขาเรียกว่า pipe jacking pipe jacking คือเราไม่ต้องเปิดหน้าทางเท้าคือเรา เจาะตรงบางจุดแล้วเราใช้ท่อดันข้างใต้ไปให้มันเป็นโพรงแล้วก็เอาท่อสวมมาอีกทีอันนี้ทำแล้วที่สี่แยกเกษตรคือบ้านผมอยู่แถวเกษตรเนี่ยไอ้อันนี้พอทำแล้วดีขึ้นเพราะเมื่อก่อนตกสักชั่วโมงก็ถึงครึ่งแข้งแล้วฮะตอนนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้หลายๆอย่างคือทั้งลอกทั้งเปลี่ยนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเติมผมว่ามันจะทำให้มันแก้ปัญหาแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าด้วยความยาวของท่อที่มันหลายพันกิโลเมตรมันต้องใช้งบประมาณมหาศาลครับผม
ครับ ครับคำถามต่อไปนะครับอะไรคือสิ่งที่ควรได้รับการแก้ไขเป็นสิ่งแรกเมื่อคุณได้เป็นผู้ว่ากทมและเพราะเหตุอะไรจากคุณกิติมาธารารัตนกุลครับ
ครับก็สิ่งแรกเลยถ้าเข้าไปเป็นผู้ว่าเนี่ยผมว่าต้องเจอเลยเรื่องของ หน้าฝนนะครับเพราะนั้นไอ้โครงการที่สักครู่เนี่ยที่บอกว่าไอ้ลอกท่อเปลี่ยนท่อนี่ต้องดูเพราะว่ามันจะมีการตั้งงบที่ลอกท่อไว้แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละครั้งผมว่าตอนนี้มันมีปัญหาเพราะว่าเดิมของกทมเราใช้นักโทษชั้นดีของกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะง่ายแล้วมีการมาทำแน่นอนและนักโทษก็ทำกันเต็มที่แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปใช้เอกชนซึ่งปัญหาของการใช้เอกชนเนี่ยมันจะมีการฟันราคาเพราะว่านี่เป็นข้อเสียของ e-bidding ซึ่ง e-bidding เนี่ยเขาจะเอาราคาต่ำสุดถูกไหมฮะพี่วีพอราคาต่ำสุดเนี่ยมันก็แย่งกันฟันงานกันพอถึงเวลาก็ทิ้งงานอันนี้เป็นปัญหาซึ่งผมเข้าไปเนี่ยผมจะเข้าไปแก้แล้วดูว่าถ้าเราปรับไปใช้นักโทษชั้นดีแบบเดิมเนี่ยมันจะดีมันจะสามารถทำได้ไหมเพราะว่าต้องเรียนว่าใช้นักโทษเนี่ยอาจจะแพงกว่าแต่ว่าผลเนี่ยมันแน่นอนว่ามีการทำไม่มีการทิ้งงานแน่นะครับอันนี้คือจุดแรกที่เข้าไปทำส่วนในระยะกลางที่รีบเข้าไปทำคือผมขายมาเสมอว่าในเรื่องของการหาเงินได้ใช้เงินเป็นไอ้การหาเงินได้เนี่ยไอ้ตัวของขยะที่เปลี่ยนให้เอกชนมาทำแทนอันนี้มันต้องออกข้อบัญญัติกทมซึ่งมันต้องเข้าไปรีบเร่งทำนะครับอีกส่วนหนึ่งของเรื่องเก็บเงินโรงแรมของชาวต่างชาติที่เข้ามาอันนี้ก็ต้องไปออกระเบียบกทมไอ้สองเรื่องนี้จะเร่งทำแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นแล้วก็เป็น
อืม ครับ
pain point คือว่า บ้านจัดสรรในกรุงเทพหรือว่าที่ดินเอกชนเนี่ยงบกทมมันลงไม่ได้อันนี้มันต้องเข้าไปแก้ข้อบัญญัติเพราะว่าที่ผ่านมาผมคิดว่าหลายคนเจอหมู่บ้านเก่าๆเนี่ยอย่างเสนาลาดพร้าวก็จะเห็นว่าเวลาขอกทมเข้ามาพัฒนาบอกไม่ได้เพราะเงินกทมลงได้เฉพาะที่สาธารณะแต่ว่าคนเขาอยู่มามันนานเป็น40 ปีบางทีนิติบุคคลมันทิ้งไปเนี่ยผมจะต้องไปแก้ตรงนี้ด้วยครับผม
ครับคำถามต่อไปจากคุณแพทย์แสงธรรมนะครับจากการที่ผู้ลงเลือกตั้งผู้ว่าและนายกในอดีตเคยหาเสียงโดยการบอกว่าจะแก้ปัญหาจราจรไม่มีรถติด
อ๋อครับ
ได้ภายใน6เดือนมาแล้วเมื่อคุณสกลธีพูดถึงการใช้ AI เข้ามาแก้ปัญหาหรือคลี่คลายปัญหาพร้อมทั้งแนะนำตัวบุคลากรที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างชัดเจนอยากให้อธิบายว่า AI จะแก้ปัญหาได้แตกต่างจากที่ผ่านมาอย่างไรแล้วตัวแปรคือปริมาณรถเนี่ยกับปริมาณผิวจราจรเพราะว่าตัวแปรมันคือปริมาณรถกับปริมาณผิวจราจรครับ
ครับ เรียนพี่วีอย่างนี้ว่ารถในกรุงเทพนะครับที่จดทะเบียนเฉพาะในกทมเนี่ย11 ล้านคันมันไม่รวมต่างจังหวัดที่มาวิ่งนะครับแต่ถนนของกรุงเทพมีแค่ 6% ของพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้สมัครผู้ว่าหรือจะเป็นนายกก็ตามเนี่ยหาเสียงว่าจะทำให้รถติดหมดไปภายใน6 เดือนอันนี้คือโกหกแน่นอน <laughs> เพ้อฝันมากมันทำยากและยิ่งเฉพาะผู้ว่าเนี่ยอำนาจของผู้ว่าผมเรียนแล้วฮะเรื่องจราจรเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเต็มนะครับผู้ว่าเนี่ยอำนาจกทมเนี่ยมีแค่ขีดสีตีเส้นนะครับตั้งสัญญาณไฟแดงถอยหลังที่พี่วีเห็นนะครับแล้วก็ทำป้ายสัญญาณจราจรทั้งหลายนี่มีแค่นี้ครับแต่คนบริหารจัดการเนี่ยคือตำรวจคือผมต้องเรียนว่ามันอำนาจมันไม่เต็มเหมือนของต่างประเทศที่เขาแก้แต่ทางแก้ที่ผมเสนอคือว่าปกติเนี่ยถ้าเราใช้คนใช้จราจรเนี่ยยังไงมันก็เห็นได้แค่ภาพใกล้ๆถูกไหมฮะเขาคงไม่สามารถผมมุดพิจราจรเขาอยู่ป้อมที่จตุจักรเขาคงไม่สามารถไปเห็นในปัจจุบันได้ว่าการจราจรเป็นไงเพราะนั้นก็ปล่อยไปตามมีตามเกิดแต่ว่าการปล่อยแบบนั้นเนี่ยมันกระทบกับการจราจรเป็นวงกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาระบบ
อืม ถูก
AI เข้ามาเหมือนที่ฝรั่งเศสใช้เหมือนที่จีนที่เซินเจิ้นเขาใช้เนี่ยผมว่าการปล่อยกระแสรถเนี่ยมันจะซิงก์กันและมันจะไหลเวียนไปทั้งกรุงเทพได้ดีขึ้นตอนเป็นรองผู้ว่าผมเคยลองทำอยู่เส้นหนึ่งที่พหลโยธินนะครับตรงแถวอนุสาวรีย์เนี่ยผมคิดพบว่าการปล่อยมันมีความโฟลว์ของรถมากขึ้นผมว่าถ้าใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยมันจะทำให้การจราจรในกรุงเทพมันปล่อยได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอันนี้อันเดียวไม่พอนะครับพี่วี
ครับ
ไอ้เรื่องขนส่งสาธารณะไอ้โครงการที่ผมเสนอล้อรางเรือเชื่อมต่อเนี่ยมันต้องให้ทำให้ดีให้ไร้รอยต่อให้ได้ทำให้คนที่เขาใช้รถส่วนตัวเนี่ย
อืม
ใช้น้อยลงมาใช้รถสาธารณะมากขึ้นอันเนี้ยถ้าสองอย่าง AI บวกกับขนส่งสาธารณะที่มันเชื่อมถึงกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้การจราจรในกรุงเทพดีขึ้นนะครับผม
ครับคำถามต่อไปนะครับจะใช้ระบบจับป้ายทะเบียนรถของ M-Flow เนี่ยมาจับรถทำผิดกฎหมายในกทมหรือไม่ครับเพราะว่าระบบ M-Flow เนี่ยไม่มีคันไหนที่รอด <laughs> ถ้าไม่จ่ายเนี่ยปรับ10เท่าด้วยครับเออ
ครับมีโอกาสทำได้ครับอันนี้คือผมว่าสมัยใหม่เนี่ยมันน่าจะหมดยุคที่เราใช้บุคลากรไปเทกับอะไรมากๆอันนี้ก็เช่นกันฮะอย่างเช่นการจับรถที่ใช้ความเร็วนะครับหรือว่าการจับมอเตอร์ไซค์ที่ฝ่าฝืนขึ้นทางเท้าเนี่ยผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้หมดเพราะว่ากล้องสมัยใหม่เนี่ยเขามีความทันสมัยขนาดที่ว่าจับทะเบียนหรือว่าดูอะไรทุกอย่างได้ละเอียดแล้วมันสามารถทำได้เพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยงบประมาณแล้วก็การลงมือที่จะทำเพื่อผมเรียนว่าไอ้กล้องจับพวกนี้ผมเสนอตั้งแต่ปีที่2ที่ผมไปรองผู้ว่าแต่ว่างบไม่ผ่านเพราะว่า
ครับ ครับ
เงินมันไม่พอมันต้องไปใช้กับในส่วนอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสกลับมาคราวนี้อย่างที่ผมบอกคือว่าผู้ว่าเนี่ยต้องหาเงินได้และต้องใช้เงินเป็นอันนี้สำคัญครับ
ครับ ครับอยากถามว่าสามารถทำคลองกรุงเทพให้เชื่อมต่อกันทุกคลองแล้วน้ำสะอาดขึ้นได้ไหมคะส่งเสริมการเดินทางเรือ ด้วย ส่งเสริมการเดินทางด้วยเรือได้ไหมคะ จากคุณดุษฎีครับ
ครับผมอันนี้ได้ครับอันนี้ที่ผมเรียนสักครู่ฮะว่าการเชื่อมต่อขนส่งเนี่ยต้องเชื่อมกันทั้งล้อทั้งรางทั้งเรือนะครับรางคือรถไฟฟ้าที่อีกสัก 2-3 ปีผมว่าน่าจะ ได้ใช้กันเกือบ10เส้นทางนะครับ
ครับ
ล้อก็คือรถเมล์ EV ที่ผมจะมาช่วยขสมก.เดินในโซนที่เขาเดินไม่ถึงทำที่มีคนอยู่เยอะๆนะครับส่วนเรือเนี่ยถ้าเป็นคลองสาธารณะที่เป็นคลองหลักๆอย่างแสนแสบเป็นประชากรลาดพร้าวหรือคลองผดุงกรุงเกษมหรือภาษีเจริญอันเนี้ยก็จะเดินเรือเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกในการเชื่อมต่อมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนคลองเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้แต่ว่าต้องยอมรับตรงๆว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คลองมันเน่าเสียทุกวันนี้เป็นเพราะว่าการบุกรุกเข้าไปของประชาชนที่เข้าไปอยู่แล้วก็บางทีเนี่ยคือด้วยความสะดวกบางทีก็ทิ้งขยะตรงนั้นเลยเชื่อไหมฮะคุณวีว่าบางครั้งผมไปดูที่ตะแกรงระบายน้ำใหญ่บางทีเตียงทั้งหลังตู้ทั้งใบนะครับทีวีทั้งตู้เย็นทั้งตู้ยังมีเลยเพราะนั้นผมคิดว่ามันต้องพัฒนาควบคู่กันระหว่างการขุดลอกคูคลองเพราะตอนนี้เราไม่สามารถที่จะดาดท้องคลองหรือขุดลอกคลองได้เพราะว่าบ้านเรือนที่บุกรุกเนี่ยจะถล่มลงมาแล้วมันเป็นอันตรายกับคนเพราะนั้นเนี่ยผมว่าต้องทำประกอบกันในการหาที่ให้ประชาชนเนี่ยเขาได้อยู่ที่อยู่ใหม่ที่ไม่ลุกล้ำคลองแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยก็ทำคลองให้มันใสแล้วมันควบคู่กันไปซึ่งต้องใช้เวลาเป็นแผนพอสมควรครับ
ครับ4 ปีจะทำเสร็จไหมฮะเนี่ย
ถ้าเรียนตรงผมว่า4ปีไม่จบนะฮะต้องใช้เป็น action plan ที่ค่อนข้างยาวพอสมควรในส่วนนี้เพราะว่ามันต้องประกอบกับการ เคลื่อนย้ายแล้วก็หาโอกาสทางเลือกให้กับประชาชนเป็นหลายหมื่นหลังคาเรือนที่ลุกล้ำไปในคลองได้มีที่อยู่ใหม่ที่พอใจกันทุกฝ่ายแล้วหลังจากนั้นถึงจะต้องเริ่มทยอยลอกคลองแล้วก็มีเหมือนกับ มีการทำเขื่อนที่จะเป็นตามจุดๆต่างๆซึ่งต้องใช้เป็นโครงการใหญ่ครับ
ครับคำถามสุดท้ายนะครับจากผู้ฟังของเรามีนโยบายอย่างไรกับคนจรจัดแถวสะพานลอยคนข้ามที่ติดกับ BTS แถวบ้านเรามีอยู่หนึ่งกลุ่มนะครับน่ากลัวเพราะไม่รู้ว่าพวกเขามีจิตที่สมบูรณ์หรือไม่และมีนโยบายอย่างไรกับ BTS คะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับต้องเรียนเรื่องคนจรจัดเนี่ยต้องแยกเป็น2กรณีนะครับคนจรจัด1คือที่อาจจะสติไม่สมประกอบหรือว่ามีปัญหาทางจิตนะครับกับ2คือคนจรจัดที่อาจจะไม่มีสตางค์ถ้าคนจรจัดมีเป็นโรคจิตเนี่ยผมว่า มันต้องประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขเพื่อรับไปดูแลต่อนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเยอะพอสมควรแต่ส่วนคนที่จรจัดที่ไม่มีสตางค์เนี่ยผมว่านี่ต้องแก้ทั้งระบบจริงๆกทมเป็นเพียงแค่ติ่งหนึ่งนะครับของเรื่องคนเร่ร่อนเนี่ยเรามีหน้าที่เฉพาะเข้าไปดูแลสถานที่ไม่ให้เขามานอนเกะกะแต่ว่าในการรับไปดูแลต่อเนี่ยคือกระทรวงพม.ซึ่งผมว่ามันต้องโคกันทั้งสองฝั่งคืออาจจะต้องมีบ้านพักให้เขาได้นอนนะครับแล้วก็เอาไปฟื้นฟูฝึกอาชีพเพราะว่าคนพวกนี้บางครั้งเนี่ยผมว่าการหาที่นอนให้อย่างเดียวมันไม่จบเพราะว่ามันไม่กฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถบังคับให้คนเร่ร่อนเนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่งได้เพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาถูกไหมฮะ
อืม ครับ อืม
ทีเนี้ยพอบังคับไม่ได้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราเอามานอนแป๊บเดียวเขาก็ไปเป็นนอนที่เดิมเพราะเขาสะดวกแบบนั้นมากกว่าผมว่า
ครับ
เอามาเนี่ยมันต้องฟื้นฟูทั้งระบบเอามาฝึกอาชีพด้วยแล้วก็หาโอกาสในการทำงานให้เขาสามารถอยู่ได้อันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนแต่ว่ามันยากและมันต้องอาศัยหลายหน่วยและลงมือทำนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ปัญหาเรื่อง BTS เนี่ย ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยการขนส่งสาธารณะนอกจากจะเชื่อมต่ออย่างไร้รอยต่อแล้วเนี่ยราคาต้องเป็นธรรมด้วย ซึ่งถ้ามีโอกาสได้ไปเป็นผู้ว่าเนี่ยผมก็ต้องเอาสัญญามาแบดูเลยว่ามันสามารถลดได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้โมเดลที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาคุณวีเคลื่อนย้ายเดินทางไปจากเขียวเข้มไปเขียวอ่อนเนี่ยมันแพงขึ้นแน่เพราะว่าเจ้าของตอนนี้มันเป็นคนละเจ้าของกันส่วนหนึ่งเป็นของ BTS ส่วนหนึ่งเป็นของกทมมันจะมีค่าแรกเข้า2ต่อ ทีนี้ทำอย่างรวมอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว แต่ว่าต้องไปดูในรายละเอียดว่าสามารถจะไปลดให้กับประชาชนเขาใช้ถูกกว่านี้ได้ไหม มันก็มี2ส่วน ส่วนที่เอกชนเนี่ยเขาจะต้องยอมลดลงมากับ2ส่วนที่กำไรจะเข้ากทมเนี่ยผมว่ามันต้องยอม subsidize ลงมาช่วยประชาชนในการที่เขาใช้ จริงๆกทมไม่จำเป็นต้องกำไรอะไรมากมาย แต่ว่าเอาให้พออยู่ได้ แต่ว่าเอาจะต้องทำไงให้คนถึงมาใช้กันเยอะๆผมว่ามันสามารถลดได้2ส่วนนั้นครับ
ครับสุดท้ายผมถามเองนะครับคือ
ครับ
มีอะไรบ้างครับที่จะเป็นผลงานที่สกลธีหรือจ้ำเนี่ยภาคภูมิใจในฐานะรองผู้ว่านะครับเพราะว่าก็คือเป็นทีมเดียวกับทางอดีตผู้ว่าอัศวินด้วยก็เลยเราก็เลยเอ๊ะตกลง
ครับ ครับ
อันไหนเป็นงานของใครอ่ะเพราะตอนนี้ทั้งคู่ก็มาแข่งกันเองยังคุยกันอยู่ไหมฮะ
คุยฮะเจอก็ทักทายกันฮะแต่ว่าอาจจะต่างคนต่างเดินหาเสียงแต่ว่าถ้าเจอกันตามเวทีต่างๆก็ผมก็เป็นผู้อาวุโสน้อยก็เข้าไปสวัสดีก่อนอยู่แล้วฮะไม่มีปัญหาอะไรฮะครับ
ครับครับว่าแล้วอะไรคือผลงานที่จับต้องได้ของคุณสกลธีในฐานะรองผู้ว่าที่ผ่านมาที่แบบ
ครับ
proudly present ว่านี่แหละคือ
ครับ ได้ครับ
สิ่งที่คุณสกลธีหรือจ้ำเนี่ย push มาตลอด
ครับก็ถ้างานหลักๆที่ผมรับผิดชอบนะครับอย่างเรื่อง การจับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอย่างเงี้ยนะครับปกติเขาจับกันปีหนึ่ง300,000 บาทของผมพอเข้ามาเนี่ยกลายเป็น15 ล้าน50 เท่าคือเราก็พยายามคือเงินไม่ได้อยากได้พี่วีแต่ว่าอยากให้คนเขามีจิตสำนึกว่าไม่ขึ้นทางเท้านะครับนี่หนึ่ง สองคือเรื่องเคลื่อนย้ายซากรถช่วงปีกว่าที่ผ่านมาผมย้ายไปประมาณ1,000 กว่าคันที่มันจอดเกะกะขวางทางตามซอยเนี่ยเอาไปขายทำลายทิ้งบ้างนะครับแล้วเจ้าของเอาเก็บไปบ้างอันนี้เรื่องที่2 3 4คือเรื่องเรือคลองผดุงกรุงเกษมที่เห็นเรือไฟฟ้าเนี่ยครับที่เป็นแห่งแรกของเมืองไทยที่ใช้ไฟฟ้าบริการประชาชนกับเรือคลองแสนแสบที่ศรีบุญเรืองมีนบุรีอันนี้2เส้นนี้ก็ผมก็เข้าไปลุยผลักดันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสถานีดับเพลิงผมก็ไปเพิ่มที่หนองจอก กับเพิ่มสถานีดับเพลิงทางน้ำที่สามเสนเพราะว่าก็อยากให้ ผู้กู้ภัยเนี่ยถึงที่หมายภายใน10 นาทีตามมาตรฐานที่สากลเขากำหนดไว้นะครับงานที่ผมภูมิใจมากแล้วก็ผมคิดว่าทำให้ผมออกมาลาออกมาช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าผมตั้งใจจะทำเรื่องคนพิการให้จบคือปกติเนี่ย กฎหมายก็ให้หน่วยงานรัฐหรือเอกชนต้องจ้างคนพิการอย่างน้อย 1% ของพนักงานทั้งหมดแต่ว่าถ้าไม่ครบเนี่ยก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนแต่ว่ากทมไม่เคยจ้างเลยนะครับก่อนออกเนี่ยผม ตั้งงบทำไว้ให้จ้างไป300กว่าคนนะครับซึ่งกำลังทยอยจ้างอยู่อันนี้จ้างแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีวุฒิด้วยนะครับคือถนัดด้านไหนก็จ้างเท่านั้นได้เลยนะครับแล้วก็ทำเว็บไซต์อีกเว็บไซต์ให้คนพิการเนี่ยมาเจอกับนายจ้างซึ่งเดิมเนี่ยนายจ้างก็อยากจะจ้างคนพิการแต่ว่าไม่รู้จะหาที่ไหนคนพิการก็อยากทำงานแต่ไม่รู้ใครอยากรับใช่ไหมก็เลยทำเว็บไซต์สื่อกลางขึ้นมาผมไปแปะลิงก์ไว้กับ
อืม อืม ครับ
มูลนิธิออทิสติกไทยซึ่งตอนนี้มีคนพิการอยู่ประมาณ 800-900 คนแล้วที่สามารถให้นายจ้างเนี่ยเข้ามาหาได้ตามอัธยาศัยเลยว่าอยากได้คนคุณสมบัติยังไงซึ่งแต่ละคนเนี่ยผมเรียนเลยว่าเก่งๆทั้งนั้นที่สามารถทำอะไรได้เยอะมากมายก็เป็น 2-3 เรื่องอีกอันหนึ่งสุดท้ายคือโรงเรียนฝึกอาชีพคนพิการผมทำที่หนองจอกครับของกองทุนคนพิการมาก็คือผมเชื่อว่าคนพิการบางครั้งเนี่ยถึงจุดหนึ่งอาจจะเรียนกับคนปกติแล้วไม่สะดวกเพราะนั้นเนี่ยต้องมีอะไรที่เขาอยู่ได้เป็นอาชีพก็เลยไปเอาวิธีทำแบบ smart farming ปลูกพวกพืชเศรษฐกิจแบบร้านอาหารใช้พวกใบไทม์โรสแมรี่อะไรเงี้ยให้คนพิการมาเรียนและปลูกใช้เองครับผม
ครับครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับทั้งคุณจ้ำทั้ง อดีตผู้ว่าเนี่ยคือมาเลทกันทั้งคู่นะฮะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาเปิดตัวกันไปก่อนหน้าเช็คกันหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับ ครับ
รู้กันหรือเปล่าว่าต่างคนต่างก็จะมาลงแข่งกันเนี่ยฮะรู้กันไหม
ไม่ทราบนะผมเรียนตรงเพราะว่าแต่ได้ยินมาว่าท่านก็มีแนวโน้มแต่ว่าวันที่ผมลาออกเนี่ยผมก็โทรไปลาไปเรียนท่านเพราะตอนนั้นโควิดมันกำลังระบาดเลยก็เรียนท่านตอนแรกจะขอพบท่านบอกว่าโทรคุยก็ได้ก็เลยโทรไปลาก็ถามเขาบอกท่านก็บอกท่านยังไม่ตัดสินใจเลยก็เลยตามนั้นครับแต่เราก็ไม่อยากไปถามท่านเพราะว่าถ้าท่านสะดวกใจท่านก็คงเล่าเองครับผม
อืม <laughs> ครับอ่ะ
ครับ
สุดท้ายครับให้ทิ้งท้ายครับฝากไว้สำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ undecided ยังแบบว่าไม่รู้จะเลือกอะไรยังไงอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับคุณสกลธีอ่าฮะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่วี ถึงพี่น้องชาวกรุงเทพนะครับคือผมเชื่อว่า โค้งสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีคนยังตัดสินใจไม่ได้อยู่เพราะว่าผมเข้าใจจริงๆเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนทุกครั้งคือมันมีตัวเลือกให้กับคนพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยหลายตัวมากๆแล้วก็คุณสมบัติข้อดีก็แตกต่างกันไปแล้วก็มีจุดเด่นกันแบบที่ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้เลือกที่ดีที่สุดคือของผมก็เสนอเรียนไปแล้วว่าถ้าเลือกผู้ว่าชื่อสกลธีเนี่ยจะได้อะไรในตอนต้นรายการ4ข้อนะครับก็ถือว่าอยากให้โอกาสคนหนุ่มนะครับให้โอกาสผมได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงกรุงเทพและผมเชื่อว่ากรุงเทพดีกว่านี้ได้นะครับถ้าผู้ว่าชื่อสกลธีนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณสกลธีขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับขับรถอยู่เข้าใจครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับขออนุญาตมือเดียวครับจับโทรศัพท์อยู่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ